สวัสดีครับ ลุงรัตน์พามาแกงไก่มื้อนี้สิมีไก่ตลาด แกงใส่กะทิ เครื่องเขามีหยังแกงใส่บักฟักเลยครับนี่บักฟักครึ่งหน่วย เครื่องเขามีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มีใบกะเพราพริกแดงหอมแดง เดี๋ยวตำเครื่องกันครับ ปอก บักฟักกันบักแพง ตำเครื่องสำเร็จแล้วครับ ไก่เราก็หั่นชิ้นเรียบร้อย อันนี้คือ ฟักที่เรา หั่นเป็นชิ้นพอดีครับ หม้อก็ โมโหแล้ว โอเคเขาใส่เครื่อง แกงได้เลย จัดไป พริกแกงที่เราตำไว้ครับใส่เข้าไปเลย ใส่เกลือแล้วเด้อ ใส่น้ำปลาแดกครับ สูตรบ้านผมใส่น้ำปลาแดกเด้อ โอเค ปล่อยมันเดือดสักครู่เดียวเรามาใส่ไก่ครับ เดี๋ยวรอชม หม้อแกงเรา กะทิแตกมันแล้วครับเดือดโมโหสุดๆใส่ไก่ เอาละ ใส่ไก่ลงไปคั่วกับกะทิให้มันสุก เดี๋ยวเราค่อยใส่ฟักโอเคครับเดี๋ยวมารอชม เราคั่วไก่สุกได้ที่น้ำเดือดแล้วครับเราก็เพิ่มน้ำใหม่ครับ น้ำล้างครกนี่แหละครับ โอเค ปล่อยถิ่มไว้ ให้ไก่เปื่อยที่นี่ค่อยมาใส่ฟัก โอเคครับ น้ำโมโหไก่สุกแล้วพี่น้อง ใส่ฟักเนาะเลยครับ อุ๊ย กระเด็นมาใส่แขน เดี๋ยวปล่อยให้ฟักมันเปื่อยสุกๆเอาค่อยมาปรุงรสอีกทีนึง นี่แหละครับแกงไก่บ้านยำงานบ้านบ้านเฮาตะกี้ รอชมครับ เดือดโมโหสุกได้ทีแล้วพี่น้องปรุงรสครับ ใส่น้ำปลานิดหน่อย ได้ละแนวเสียวนี่มันนัว เนี่ย แนวขาดบ่ได้ ผงปรุงรสครับ โอเค ใส่หลายแซ่บหลาย ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับ สำนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแกงไก่ใส่ฟัก ไปออกไปเบิ่งหน้าตาอยู่ข้างนอกครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไง สำเร็จเสร็จสิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ บักฟักเปื่อยๆ ตักใส่ถ้วย มามาครับพี่น้อง กินข้าวแกงไก่ ไก่ตลาดเราไม่ไก่บ้าน แกงใส่ฟัก ใส่น้ำกะทิ ใส่ใบกะเพราหอมๆมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แกงคืองานว่านบ้านนอกเฮาสมัยตะกี้ โอ้ย ถืกกินแต่ใบกะเพราก็คักแล้วครับพี่น้อง มา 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 โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากไว้นำแน่เด้อลุงรัตน์ ฝากไว้จักช่องแน่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ